สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตอ่ากรงเพาะเลิฟเบิร์ดผมหน่อยนะครับ พอดีมีคอมเมนต์สอบถามด้วยผมก็เลยมาเปิดดูเนาะว่ามีลูกไหมเพราะว่าช่วงฝนห่างหายลูกไปนานนะครับ ยังพอได้ลูกอยู่เรื่อยๆนะครับ ดีกว่าตอนที่ผมเพาะอยู่ในโรงแบบแยกคู่นะครับ อาจจะด้วยความอ่า ความไม่พร้อมของสถานที่นะครับ แต่พอย้ายออกมาธรรมชาติแบบเนี้ย อ่าได้ลูกเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ไม่เยอะ เพราะว่าพ่อแม่ที่เราใช้เราไม่ได้ใช้พ่อแม่ที่สมบูรณ์นะครับ เราใช้พ่อแม่ที่ที่มีตำหนินะอ่าที่ผมเคยบอกไปก็คือพ่อแม่ที่ว่าผมซื้อมาจำหน่ายอะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วทีเนี้ยเขาโดนหนูกัดหนูตลาดน่ะ เออก็เลยแบบเป็นพ่อแม่พิการพูดง่ายๆเราขายไม่ได้เราเลยเอามาเป็นพ่อแม่นะฮะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ <laughs> เปิดผิดกล่องอ่าผมมาเปิดดูเออใช่ อ่าเมื่อเช้าอ่ะพอดีพี่เขาส่งรูปลูกนกตกลงมาตายที่ที่พื้นกรงนะครับหนึ่งตัว ผมก็เลยมาเปิดดูวันนี้ก็เอ่อมีหลงเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับนี่ ก็คอกนี้ได้หนึ่งตัวนะครับ เหมือนจะมีไข่เหลือหนึ่งฟองนะ อ่าน่าจะไม่เป็นตัวเนาะ ผมดูปริมาณได้น้อยนะครับได้ทีละสองตัวหนึ่งตัวอะไรประมาณเนี้ย ส่วนล็อกนี้ผมเปิดเมื่อกี้เจอหนึ่งตัวโอ้ใกล้โตแล้ว ตัวเดียวเนี่ยฮะสังเกตไหมฮะคอกละตัวสองตัวนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณคอกละตัวน่ะไม่เกินสองนะครับที่ผมมามารับน้องเขาออกไปเนาะเดี๋ยววันนี้จะพาน้องเขาออกไปเนาะตัวนี้ คอกนี้ ไม่มีนะครับ ก็ผมทำแบบง่ายๆนะครับเป็นกรงไม้ใส่ตะข่ายธรรมดานะครับตะข่ายสองหุ่นแบบกันงูเนาะ ส่วน ตัวผู้ตัวเมียน่าจะไม่ครบคู่นะครับน่าจะไม่ครบคู่ ผมก็สังเกตออกอยู่เนี่ยประมาณเนี่ยสองคอกตลอดเลยนะ ส่วนที่เหลือมันน่าจะไม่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 ได้คู่อ่ะไม่มีคู่ผู้เมียนะครับอาจจะเป็นเพศเดียวกัน ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้อัปเดตเลิฟเบิร์ดให้ชมแต่ตอนเนี้ยอันเนี้ยผมอาจจะยกเลิกนะครับยกเลิกหมายถึงว่ากรงชุดเนี่ย หลังจากที่ผม นะฮะทำกรงใหญ่เสร็จนะครับผมอาจจะย้ายตรงนั้นนะมาไว้กรงใหญ่ตรงนี้เนาะ นี่นะฮะพอดีเทปูนไว้นานแล้วแหละก่อนฝนนะครับเราก็รอฝนหมดก่อนนะครับเนี่ยว่าจะทำกรงใหญ่ตรงนี้เป็นสองเมตรคูณสามเมตรนะครับ ว่าจะทำตรงนี้นะ แล้วก็ย้ายเขาแต่ดูอีกทีจะย้ายดีไหมคันนี้ จะเป็นชุดใหม่เลยหรือเปล่าไงเพราะว่าผลผลิตเขาไม่ได้เยอะนะครับเพราะนกน้องเขาไม่สมบูรณ์อาจจะให้อยู่ อย่างนั้นไปเลยดีหรือเปล่าไงก็แนะนำดูนะฮะแนะนำผมหน่อย ว่าให้อยู่อย่างนั้นยาวไปจนสิ้นอายุไขเขาเลย หรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้สมบูรณ์แล้วเราก็จัดชุดใหม่ชุดดีๆมาลงตรงนี้น่าจะดีกว่าเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะให้พี่เขามาตัดหญ้าเกือบตัดโดนแม่ไก่สาวนะครับมาแอบไข่อยู่ในพุ่มหญ้าเนาะ ดีนะพี่เขาบอกว่าใกล้ถึงแล้วมาเห็นพอดีเนี่ยตัดโดนข้างหน้าหญ้าข้างหน้าหายหมดแล้วนะถึงเห็นเขาแล้วเขาไม่หลบเลยนะครับเขาก็กกไข่เขาอะเนาะ เดี๋ยวเราจะย้ายออกนะฮะเดี๋ยวจะได้ตัดหญ้าเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดพื้นที่ให้หมดเนาะฝนก็ ห่างไป สอง สองวันแล้วนะสองวันละอ่าสองวันละ ก็เดี๋ยวได้ตัดหญ้าต่อนะครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ต่อ ไม่รู้ว่าจะย้ายได้หรือเปล่านะ แต่คงต้องย้ายนะฮะอย่างนี้เดี๋ยวถ้าฝนมาอีกก็ลำบาก เอาตะกร้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะย้ายไปไว้บนล็อกลอยดีกว่า ย้ายมาไว้ล็อกลอยบนนี้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่เยอะเหมือนกันนะฮะสิบสองใบเลย แม่เขาจะกกคืนไหมเนี่ยออกมาเดินข้างนอกเลยนะนี่ หรือว่าเขาแค่สำรวจ เหมือนจะออกนะเนี่ย เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับตอนเย็น กลับมารับลูกนกแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องกลับบ้านละ อยู่ไหม อ่าเรียบร้อยตัวเดียวโดดๆลูกโทนอ้วนตุ๊บเลยโอ้โหท้อง <laughs> กระเพาะแม่เขาป้อนดีมาก ไม่รู้ว่าที่หล่นออกไปตายน่าจะเป็นคอกนี้แหละเพราะเขาพี่เขาถ่ายรูปมาไซส์ใหญ่อยู่ น่าจะเป็นชุดนี้แหละครับ เพราะว่าอีกชุดหนึ่งยังเล็กๆอยู่เลย เนี่ยยังเล็กๆอยู่เลย แต่ทำไมถึงหล่นลงไปได้เนาะ แปลกเหมือนกัน นี่นะฮะ แล้วก็วันนี้ได้หนูดัมโบขาวนะครับ หนูดัมโบหรือบางท่านก็เรียกดัมโบแรดนะฮะ ตัวเดียวกันเนาะ ได้กลับไปอีกหนึ่งชุดเนาะ ประมาณ หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ตัวเนี่ย ชุดเดียวกันเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็นี่ <laughs> ไข่ไก่สาวอีกครับ อีกเกือบหนึ่งแผงนะฮะ วันนี้ก็ได้ของกลับบ้านเยอะหน่อย ได้เลิฟเบิร์ดหนึ่งตัว หนูเก้าตัว แล้วก็ไข่ไก่สาวเกือบหนึ่งแผงเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวรอหญ้าหวานอีกหนึ่งกำนะฮะ เอาไปให้สัตว์เลี้ยงที่ร้านเนาะ หญ้าขนขึ้นรถไปละ ก็เดี๋ยวรอหญ้าหวานเนี่ยอีก พี่เขากำลังแพ็คใส่ถุงให้ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ อืม พี่เขาคัดให้โอเค